ป๊าด คือนอนเว้นแท้น้อ โอ้ฝนตกตกกระแดดแดดคือจังสิบ่ตกอีกนี่เอาตื่นเถอะแม่ บ่เมื่อบ้านเมื่อซองบ่เจ้านี่
โอ้ย
นอนนี่มานอนเลยนอนดีแท้
โอ้ย แล้วแล้วบ่เดี๋ยวนี้
แล้วเดี๋ยวเข้าไปเร็ว
โอ้ สู้ของเจ้าของนี่ฟรีเนาะ
เอา นี่สิจ่ายเงินอยู่ของเจ้าของ โอ้เว้าไปทั่วเนาะเจ้าก็ได้
เออ พ่อใหญ่ดิษ เจ้ามันคือเอาจักหลายหลังหลายแนวขนาดนี้
เขาเอาซุแนวล่ะอันใดเฮ็ดเป็น
โอ้ ไปนำรถไถ ไปนำสูบส้วม ไป เบิดซุอย่างแนวเจ้าเนาะ
ไม่เขาไม่มีเครื่องมือเขาก็เฮ็ดเฮ็ดหาไปจั่งซั้นล่ะลางห่า มันถูกปองมันก็สิมีดอก เขาว่าจั่งใดรู้บ่
โอ้
เขาว่า ความจนไม่อยู่ ในหมู่คนขยัน
ปื๊ด
ซั้นดอกหวา
คัก อันได้หลายหลายไปทางไหนเบิดเงิน
โอ้ยก็ธรรมดาเนาะคนเรามันก็กินเป็นเนาะ ได้มาก็ซื้อ น้ำสาหร่ายแดงมากินแหน่ ซื้อบีไอสตาร์มากินแหน่ตาฟ้าตาฟ้ากันทรงสิบ่แข็งแรงก็ทรงไว้นั่นน่ะ บัดนี้ไปไร่ไปนาก็ ซื้อฟาดโกซื้อซุปเปอร์ซัวออกไปใส่สวนใส่หัวไป ไว้ถ้ากินอีกมื้อหน้าไปอีกพู้นน่ะเนาะวางแผนนะ
โอ้ คักแท้วะ
มันก็บ่ได้เหลือว่าสิใส่ถุงใส่ไถ่พอกระดอดอก
ป๊าด มันสิบ่เหลือจั่งใด เอามื้อ มื้อหนึ่งเจ้าได้จักบ่ เอามื้อหนึ่งเอา
มันก็เป็นตามฤดูมันถ้าถ้าฤดูฝนก็ได้อยู่ก็บ่สิบบ่ว่าขาดดอกมื้อละสิบบ่เนี่ย
โอ้ สิบบ่อ บ่อละสี่ร้อยแม่นบ่
เออ
สี่ร้อย โอ้ มื้อหนึ่งสี่พันตั่วหนิ โอ้ เดือนหนึ่งแสนสอง บ้า เข้าท่าแท้วะ เอ้า ในช่วงหน้าแล้งเดะ เจ้าเฮ็ดอิหยัง
โอ้ยหน้าแล้งก็ธรรมดาธรรมดามันก็หน้าแล้งก็ รถอันสายยาวข้อยก็ยามหน้าแล้งมาข้อยก็ล้าง เก็บไว้แล้วก็ มันก็แจ่น้ำไป ให้หมู่กินแหน่ใช้แหน่
โอ้ดีเนาะเอ้ย แก่น้ำไปให้หมู่กิน
โอ้ยก็เป็นการเป็นงานก็มีแต่ข้อยนี่ล่ะ
เอ้ยเท่านี้แหม
เอ้า เขาแต่งงานอยู่รอเฮียนเจ้านั่น ก็ข้อยนั่นล่ะเอาไปลงให้หั่น เขาไม่มีบาดาลเขาเขาบ่มีน้ำสร้างหั่น
เอ้ยเอ้ย น้ำใส่
งัวเขาพู้นแหล้ว
เอ้ย พวกเป็นสีนัวๆแม่เนาะ อืม